ถ่ายแถบนู้นให้พี่น้องดูไปหลายคลิปแล้วมาดูแถบทางนี้บ้าง แถบทางนี้ แถบทางตะวันตกเนี่ยนะ ทางนี้มันเป็นอาณาจักรของกล้วยนะที่เห็นมันสูงสูงอยู่เนี่ยผมไม่ได้ถางมันหรอกผมแหวกเอาเฉพาะโคนๆมัน พี่น้องดูนี่นี่กล้วยไข่นะ กล้วยไข่ เห็นอยู่ในนะกล้วยไข่เห็นอยู่ในพุ่มป่าเนี่ยนะ เพราะว่า ผมแหวกเฉพาะตรงโคนมันออกเอาข้างๆเนี่ยให้ปล่อยตัวไว้ เพราะว่าต้นมันรีบ ต้นมันรีบมากนะพี่น้อง มันรีบลงมา ถ้าเราเอาหญ้าออก หนึ่งมันร้อนจัดนะไม่พอสองลมมันจะพัดหักครึ่งนะเพราะมันต้นมันรีบหมดเลย <coughs> นั่นไปดูอาณาจักรกล้วยไข่ไปแล้วยี่สิบกอ <coughs> นี่อาณาจักรกล้วยหอม มันขึ้นมันขึ้นมาจากตอมันตอแม่มันที่มันแห้งไปนะนี่ลูกมันขึ้นมาแล้ว ลูกมันขึ้นมา แต่ว่า มันกระทบฝนทีเดียวแล้วมันก็ขึ้นมานะนี่มันก็เริ่ม เริ่มแห้งข้างๆอีกแล้ว เปลือกมันเริ่มแห้งแล้ว นี่คืออาณาจักรกล้วยหอมกล้วยหอมทองเพชรบุรีนะ ตรงนี้ก็ยี่สิบเหมือนกัน ยี่สิบกอ ยี่สิบกอ พี่น้องจะเห็นว่า มันขึ้นมาที่แรกที่มันโดนฝนมันขึ้นมาจากตอแม่มัน นั่นตอนนี้เริ่มแห้งอะกาบเริ่มแห้งแล้ว บอกว่าราชบุรีปีนี้แรงมากแรงสุดๆเลยนะพี่น้องแรงสุด เหมือนกัน แห้งละแห้งละพี่น้องดูแห้ง แห้ง นี่หอมทองเพชรบุรีนะ มานี่ มานี่อันนี้หนักข้อเลยอันนี้ หลุมเลยนี่นี่หัวแม่มันหัวมัน นี่ลูก อันนี้คือกล้วยไข่นะเอ้ยไม่ใช่ กล้วยน้ำว้าสุพรรณบุรีอะไรนะเขาที่สุพรรณบุรีอะไรเนี่ย เป็นกล้วยที่ ผมได้ต้น ต้นพันธุ์มาจาก ศูนย์เพาะ เนื้อเยื่อนะที่สุพรรณบุรี ผมปลูกไว้ที่ที่บ้านนู่นข้างบ้านที่อยู่ สิบสิบกว่าต่อเหลืออยู่ห้าหกกอก็เลย ขุดเอาลูกมันมาเนี่ยพี่น้อง อันนี้ตายผมยังไม่เสียดายเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ผมยังมีลูกมันพอที่จะเอามาซ่อมได้นะ พอขุดมันมาซ่อมได้ นี่ก็เหมือนกัน นี่คืออาณาจักรของ ของกล้วยทั้งหมดเลยนะพี่น้องเนี่ยแถบนี้ทั้งแถบ น่าจะเป็นไร่กว่านั่นแหละ ไร่กว่า เพราะผมทำคนเดียวสามไร่เนี่ย มันทำไม่ไหวผมจะ ทำอะไรก็ได้ที่ ใช้แรงงานน้อยที่สุด แรงงานน้อยที่สุด เนี่ยเอามาถ่ายให้ดูนะพี่น้อง ถ้าหากพวกนี้มันโต มันจะคุมพื้นที่ตัวนี้ยันชำเลยนะ แล้ว ผมปลูกไว้ห่างๆห่างๆเพื่อให้มันกอห่างๆนะ ป้องกันลมแล้วก็ให้ความชื้นนะพี่น้อง ต่อไปถ้ามันโตได้ขนาดผมก็จะซื้อพวกเงาะพวกอะไรมาลง นี่แหละน้องพี่น้องนี่แหละคืออาณาจักร <laughs> ไร่เกษตรผสมผสานของผมนะพี่น้องนะพี่น้องนะ